อยากเปิด shop ทำกีตาร์ใช้งบเท่าไหร่ โอเค วันนี้มาถึงหัวข้อที่หลายๆคนถามกันมาเยอะมากครับว่าอยากเปิด shop ทำกีตาร์ใช้งบเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราคุยกัน ทีนี้ต้องบอกกันว่าอันนี้มันเป็น ที่ผมใช้ไปเนาะต้องบอกกันว่าไม่ได้ใช้ในครั้งเดียวนะครับ ค่อยๆทยอยซื้อ แล้วก็มีบางอย่างที่ราคาอาจจะ ผมจำเลขกลมๆไม่ได้เนาะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยบางทีมันราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าดูเป็นวิทยาทานนะครับ ส่วนไหนใช้ส่วนไหนไม่ใช้ลองตัดสินใจกันเองเนาะโอเค แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันมีของที่สั่งจากเมืองนอกด้วย แล้วก็สั่งจากในไทยด้วย ส่วนเมืองนอกเนี่ยค่าส่งเนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่ามันส่งหลายรอบมาก ค่าภาษีไม่ได้คิดในตอนนี้เนาะโอเค อย่างสุดท้ายพยายามซื้อเครื่องมือดีไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค มาที่หน้าจอนะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องมาดูเลื่อยสายพานนะครับ สมัยผมซื้อเนี่ยเป็นตัวนี้เลยครับมากิตะนะครับ สมัยผมซื้อเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แล้ว จะแพงขึ้นหรือถูกลงอันนี้ต้องไปดูเองเนาะนะครับ ค่าส่งก็ต้องเสียนะครับ เพราะว่าที่ร้านไม่ได้ส่งให้เรา ก็คือเช่ารถกระบะส่งเอง ตัวนี้ผมซื้อที่ซอยบางโพนะครับ ซึ่งมีร้านเยอะแยะเลย ลองเลือกร้านดูเองนะครับว่าถูกใจร้านไหนนะครับ โอเค อย่างต่อไป ตัวนี้ผมมาซื้อช่วง สามสี่ ปีหลังนะครับ ซึ่งเป็น drum sander ของเจ็ตนะครับ ขนาด ยี่สิบสองขีดสี่สิบสี่ นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมีหน้ากว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว ซึ่งกีตาร์เนี่ยปกติมันก็ สิบ กว่านิ้วเนาะ ประมาณสัก สิบหก ไม่เกินเนี้ย สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่า หนึ่ง คือแขนมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างขนาน หมายความว่าเวลาที่เราใช้ไปเนี่ย ตัว drum sander เนี่ยมันไม่ห้อยนะครับ ตัว สิบหก สามสิบสอง เนี่ยมันห้อย ก็คือใช้ไปสักพักสักพักเนี่ยมันจะเอียงครับผม เป็นประมาณอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ผมเลยใช้ ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ ราคาประมาณสัก ห้าหมื่นสี่พัน ตอนนั้นเนาะ คิดว่า ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ น่าจะไม่ผิดพลาดนะครับ ถ้าเกิดผิดขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเป็น trimmer นะครับ trimmer เป็นเราเตอร์ตัวเล็กนั่นแหละนะครับ ใช้ดอกตัวเล็กแกนตัวเล็ก ซึ่ง ราคาก็ทั่วไปครับ ประมาณสัก พันแปดร้อย สองพัน แล้วแต่ร้านหรือว่าพันต้นๆต้องไปดูอีกทีนะครับ ซึ่งแต่ละร้านก็ขายไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มีขายออนไลน์ผมว่าน่าจะหาง่ายนะครับ แล้วก็สมัยผมซื้อเนี่ยผมซื้อที่ ในซอยบางโพนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นร้านจำไม่ได้เหมือนกันครับ ต่อไปเป็นเราเตอร์ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ผมใช้ตัวนี้เลย Marktech นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราเตอร์เนี่ยผมไม่ได้ใช้งานเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ใช้ trimmer เป็นหลัก อ๋อ จริงๆ trimmer เนี่ยใช้ประมาณ สี่ ตัว ก็คือใช้ละพังใช้ละพังใช้ละพังเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยสี่ตัว ส่วนเราเตอร์เนี่ยผมซื้อมาตัวเดียวนะครับ เอาไปทำกับโต๊ะเราเตอร์นะครับ ซึ่งเอาไปต่อโต๊ะเราเตอร์แยกไว้สำหรับเซาะร่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย ซื้อครั้งเดียวจบครับ ประมาณนั้น ต่อไปเป็น router table ผมซื้อตัวนี้เลยนะครับ ประมาณสัก หกพัน ประมาณ ห้าพัน ปลายๆหรือ หกพัน ผมจำราคาไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือจำได้คือผมใช้ สอง วันแล้วพัง อันนี้คือเรื่องจริงว่า สอง วันแล้วพังนะครับ สอง วันจริงๆ ซึ่งมันอยู่ที่การใช้ด้วยอาจจะขึ้นอยู่กับที่ผมใช้ใช้ไม่ดีด้วยนะครับ ต่อไปเป็นสายชิด ตัวนี้เป็นของเจ็ตเหมือนกันเอ่อเป็นตัวล่าสุดที่ผมซื้อ ซึ่งตัวนี้มันรีดไม้ได้ด้วยนะครับ มันรีดไม้ได้ด้วย มันเปิดมาแล้วมันก็รีดไม้ได้ ซึ่งราคาเนี่ยจะประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน แต่ต้องบอกก่อนว่าสายชิดผมมี สอง ตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ผมซื้อของที่มันขายอยู่ในซอยนั่นแหละครับ ประมาณหมื่นกว่าบาทประมาณ หมื่นสองพัน ซึ่งคิดว่าเป็นงานจีนเนาะอาจจะเป็นงานไต้หวันก็ได้ผมไม่แน่ใจนะครับ ประเด็นของมันคือสายชิดเนี่ยมันจะมีเหล็กทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็มีไอ้ตัวใบกัดอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับไอ้เหล็กทั้งสองฝั่งเนี่ยมันไม่ขนานกัน แล้วผมก็พยายามปรับเยอะมากด้วยความที่เราต้องการให้งานมันดีอะครับ ดังนั้นมันต้องเรียบเนาะซึ่งพอมันไม่ดีปั๊บผมก็ก็ไม่ได้ใช้มันอีกนะครับ มันบิดมันไม่เสมอกันครับ แก้ยังไงก็ไม่หาย แล้วเวลาเราปรับระดับมันก็ปกติมันต้องปรับแล้วมันก็ต้องเลื่อนขึ้นเป็นขนานอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลย ดังนั้นผมแนะนำให้ซื้อแบบของแพงไปเลย ซึ่งอาจจะมียี่ห้ออื่นก็ได้ไม่ต้องแพงขนาดนี้ก็ได้นะครับ โอเค เครื่องรีดไม้มากิตะ ตัวนี้ซื้อตั้งแต่ตอนเปิด shop แรกๆเลยครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งผมใช้อยู่ได้สักพักก็ก็พัง ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นฝีมือผมเองนะครับ ด้วยความที่เรายังไม่ชำนาญเนาะ โอเค อย่างต่อไป ปั๊มลมอ่าเป็นอย่างเดียวที่น่าจะใช้คงทนมากสำหรับผมนะ ผมซื้อตั้งแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ แต่เป็น สอง หัวนะครับ ก็คือมีมอเตอร์อยู่ สอง อันนะครับ ขนาดประมาณนี้แหละ ยี่ห้อน่าจะมีหลากหลาย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปั๊มลมแบบ โอ อี เอ็ม เนาะ มาปั๊มยี่ห้อเอง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรนะครับจำไม่ได้ แต่ราคาประมาณนี้แหละ ประมาณ แปดพัน ครับ ซึ่งถังลมขนาดนี้มันก็ใช้พอสำหรับการพ่นกีตาร์นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพ่นไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูดลมเข้ามาเติมให้เราเรื่อยๆ ลมก็จะมีความแรงอยู่ ยังพอยังพอแรงยังพอพ่นได้ ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ดีนะครับ ตัวเล็กกว่านี้ก็น่าจะได้นะ แต่ว่าอาจจะต้องรอลมมันชาร์จเข้าในถังหน่อยนึงนะครับ ต่อไป เป็นเลื่อยวงเดือน ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากแนะนำให้คุณซื้อ ซึ่งไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่มากิตะก็ได้ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้มันดีหน่อยก็คือคุณต้องดูระดับของโต๊ะมันดีๆหน่อยนะครับ การปรับระดับเลื่อนเข้าเลื่อนออก หรือว่าไอ้ตัวไม้กั้นที่มันต้องได้มาตรฐานนะครับ เป็นขนานกับตัวใบเลื่อยหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะช่วยให้คุณล่นระยะเวลาการทำงานเยอะมาก ตอนแรกที่เครื่องมือตัวแรกก็คือเป็นเลื่อยสายพานเนาะซึ่งตัวนั้นเนี่ยเวลาตัดคอแบบที่เราจะเอามาขนานนะครับ มันใช้เวลานานมาก แล้วก็ไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการผ่างานตรงๆ อย่างเช่น สมมุติว่าสมมุติว่าผมจะเลื่อยไม้แบบผ่าผ่าไม้ ผมได้ไม้มาแผ่นหนาๆ ผมต้องการผ่าไม้เป็นไม้ไม้หลังไม้ข้าง ซึ่งถ้าเกิดผมใช้เลื่อยสายพานเลยเนี่ย ไม้ที่เราผ่ามันจะเบี้ยวนะครับ เราก็ต้องมาทำไกด์นำทางก่อน ซึ่งก็ต้องทำกับโต๊ะตัวนี้ครับ เลื่อยวงเดือนนะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าเยอะเลย แนะนำให้ซื้อแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อจริงๆเพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยอะไรนะครับช่วงแรกๆโอเคอย่างต่อไปเป็นสว่านแท่นสว่านแท่นนี่ผมซื้อมาประมาณนี้ครับประมาณ แปดพัน ลักษณะมันก็จะประมาณตัวนี้ครับขนาดประมาณนี้เหมือนกันซึ่งของอะไรไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้แต่ว่าแนะนำว่าถ้าเกิดคุณซื้อใหญ่กว่านี้ได้จะดีนะครับคือทุกอย่างซื้อใหญ่ไว้เนี่ยมันจะเอาไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับอย่างเช่นคุณเอาไปใส่ลูกกลิ้งกระดาษทรายแล้วเอามาปั่นอะไรเงี้ยมันก็จะ work กว่า ประเด็นของมันคือตอนที่คุณไปซื้อให้เช็คแกนของมันดีๆให้ให้เขาเปิดเครื่องแล้วก็เอาดอกสว่านนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ติดแล้วดูว่าไอ้ดอกสว่านเวลาเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันแกว่งแบบแบบอย่างนี้หรือเปล่านะครับแบบที่วนอย่างนี้หรือเปล่าพยายามดูนะครับแต่ถ้าเกิดมันตรงเป๊ะก็ถือว่าโอเคครับอันนี้วิธีเลือกซื้อนะเอาไปเป็นวิทยาทานประมาณนี้ครับราวๆ แปดพัน มาดูที่อย่างต่อไปนี้ก็คือเป็นกาพ่นสีครับกาพ่นสีนี่ผมมีประมาณห้าตัวนะครับมีตั้งแต่เบอร์สองมิล หนึ่งจุดห้า มิล หนึ่ง มิล ศูนย์จุดห้า มิล ศูนย์จุดสาม มิลน่าเราจริงๆน่าจะมากกว่าห้าตัวครับผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ราวๆเนี้ยครับรวมๆกันประมาณ สี่ห้าพัน ไม่น่าจะเกินนี้มีตั้งแต่ของดียันของถูกนะครับจำเป็นมากๆในการพ่นสีนะครับพ่นแต่ละส่วนใช้ไม่เหมือนกันสมมติว่าคุณจะถมทั้งตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้เบอร์ใหญ่มันร่นระยะเวลาในการทำแต่ว่าคุณก็ต้องปรับไอ้ตัวปริมาณของลมให้ดีแล้วก็ความกว้างของสีให้ดีนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เดี๋ยวไปฝึกเองมันก็ต้องหาวิธีที่เป็นของตัวเองดีที่สุดนะครับแต่ปกติผมพ่นบางเคยพูดอยู่ในคลิปแล้วนะครับโอเคใช้ประมาณนี้แหละครับ สี่ห้าพัน ราวๆนี้ ต่อไปเป็นเลื่อยญี่ปุ่นจริงๆเลื่อยญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่แพงละเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายยี่ห้อมากนะครับซึ่งก็ประมาณสักสามร้อยราวๆนี้แต่จริงๆมันจะมีเลื่อยญี่ปุ่นตัวเล็กอีกแต่ผมไม่ได้เขียนลงมานะครับก็ประมาณอีก สองสามร้อย อะไรประมาณนี้ครับใช้ดีไหมใช้ดีแต่ว่าใช้ก็ต้องระวังเพราะว่ามันค่อนข้าง flexible นะครับเลื่อยไปสักพักเนี่ยถ้าเกิดวางมือไม่ดีหรืออะไรพวกนี้มันก็จะใบมันก็จะงอ ใบมันจะหักต่อไปเป็นมอเตอร์ครับไอ้ตัวมอเตอร์ตัวนี้เอาไว้ทำเครื่องขัดโดยเฉพาะเลยนะครับซื้อมาประมาณสัก สองพัน สองพัน กว่าๆซึ่งจริงๆแล้วผมซื้อมาสองตัวซะด้วยซ้ำนะครับตอนแรกจะเตรียมทำ radius sanding แต่ว่าด้วยนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้ทำนะครับมอเตอร์เนี่ยราคาประมาณราวๆเนี่ยครับดู อาร์ พี เอ็ม ให้ดีนะครับแล้วค่อยไปแปลงทำเครื่องขัดที่เจ็ดร้อยห้าสิบรอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับต่อนาทียี่ห้ออะไรก็ได้นะครับโอเคมาดูอย่างต่อไปนะครับตัวนี้มันเป็น miter miter box ก็คือไปทำเลื่อยร่อง fret นะครับซึ่งสำคัญมากๆสำหรับผมและผมทำมือประเด็นของมันคือตัวนี้มันมีข้อดีคือถ้าเกิดเราเลื่อยมือเนี่ยเราจะสามารถล็อกให้ร่อง fret เราเนี่ยไม่บานได้ คือร่อง fret มันจะพอดีเป๊ะเลยแต่ถ้าเกิดไปซื้อไอ้ตัวใบเลื่อยวงเดือนที่เป็นขนาดของ fret นะครับแล้วเอาไปซ้อกับโต๊ะมันจะเร็วมากแต่ว่า ตัว jig ที่คุณเอาไป เซาะอ่ะมันก็ต้องระวังคือผมทำแบบ serious case เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าไอ้ตัว jig มันดิ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยร่อง fret มันก็จะบานไปนิดนึง ซึ่งผมไม่ happy นะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้เลื่อยมือช้าไหมช้ามากนะครับ อย่างต่อไปเป็น Fret Scale Template นะครับ ก็คือใช้คู่กับไอตัว Meter Box เนี่ย Miter Box ซึ่งสำคัญมากๆ ไอตัว Fret Scale เนี่ยที่บอกว่า หกพัน คือผมมีทุกขนาดทุกไซส์นะครับ ผมมีสำหรับ Classical มีสำหรับ Martin มีสำหรับ Fender มีสำหรับ Gibson มี ซึ่งผมมีอยู่ประมาณ สี่ แผ่น ราคาก็ประมาณนี้ครับ หกพัน ราวๆเนี้ยซึ่งไม่รวมภาษีนำเข้าไม่รวมค่าส่งนะครับ ประมาณนั้น อย่างต่อไปเป็นสิ่วสิ่วเนี่ยผมใช้ไม่ได้ใช้ Japan เนาะแต่ว่าผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่ง Footprint นะครับ ใช้ Japan ดีไหมผมว่าก็น่าจะดีเนาะแต่ว่าตอนสมัยผมเนี่ยมันยังไม่มี Japan มาขายเยอะมากนะครับ ซึ่งซื้อตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ซื้อมือสองนะครับ ซึ่งก็ซื้อทีเดียวใหญ่ไปเล็กอะครับ มันก็ หก ตัวตัวละ หกร้อย ก็ประมาณนี้ครับ สามพันหกร้อย นะครับ ถามว่าใช้ครบไหมก็ใช้ครบ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ มีตัวเล็กตัวกลางอะไรแค่นี้พอครับ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งซึ่งของคุณอาจจะหามือสองแล้วก็เดี๋ยวนี้สิ่วที่เป็นสิ่วนำเข้าสิ่วสิ่วญี่ปุ่นนำเข้ามือสองเนี่ยราคาไม่แรงครับ ประมาณสัก สองสามร้อย นะครับ ลองดูได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันถูกลงนะครับ ผมว่านะบางอย่างมันถูกลง ดังนั้นหาของง่ายก็หาของถูกไปนะครับ ต่อไปเป็นกบตัวใหญ่ ตอนนั้นเนี่ยผมซื้อมาประมาณ สามพันห้าร้อย เป็นมือสองเหมือนกันนะครับ ใช้งานดีเลย แต่ว่าถามว่าได้ใช้เยอะไหม ก็ได้ใช้เยอะครับ แต่จริงๆแล้วผมผมนั่นไปถูกใจกบไม้มากกว่านะครับ อย่างต่อไปเป็นกบไม้นะครับ ไอ้กบไม้เนี่ยผมซื้อประมาณสักพันพันกว่าบาทที่ปากซอยบางโพนะครับ เป็นร้านขายกบจำชื่อกบไม่ได้ว่าเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยพอปรับระดับแล้วมันใช้ดีมาก ผมก็เลยจะใช้ตัวนั้นเป็นประจำนะครับ ไปมาผมแทบจะไม่ได้ใช้กบเหล็กเลยนะครับ อย่างต่อไปเป็นกบกลาง ซึ่งกบตัวเนี้ยผมซื้อมาสมัยนี้ไม่แน่ใจเนาะตอนนั้นก็ซื้อมือสองมา น่าจะในกลุ่ม Facebook หรือว่าในเพจสักอย่างนะครับ ประมาณ สามพันห้าร้อย ใช้ดีครับ ใช้ดีเลย แล้วก็ถนัดกับกบไซส์ขนาดนี้มากนะครับ ใช้ดีมาก ถามว่าคุณจำเป็นต้องซื้อไหมก็เลือกดูนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าช่วงแรกมันก็โอเวอร์ครับ อยากซื้อของมาเก็บไว้ใน shop เยอะๆ อย่างต่อมาเป็นกบเล็ก ซึ่งจริงๆนะเอ่อคือตัวนี้นะครับ ตัวบนผมจะมีกบตัวเล็กๆประมาณแบบนี้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งเล็กกว่านี้ลักษณะมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ ประเด็นของมันคือไอ้กบตัวเล็กเนี่ยมันใช้งานง่ายมาก แล้วก็เหมาะกับงานสำหรับผมนะ ผมใช้ปรับระดับ Head Plate ประมาณนั้นใช้บ่อยมาก แล้วก็ใช้ดี นะครับ ปรับระดับอะไรเล็กๆเนี่ยใช้บ่อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกบกบเล็กเนี่ย ผมจะมีกบไม้เหมือนกัน ซึ่งขนาดเล็กเหมือนกันครับ ซื้อมาประมาณสัก ห้าร้อย นะครับ จากร้านที่ปากซอยบางโพเหมือนกันนะครับ อย่างต่อไปเป็นกบไอเบกนะครับ ผมซื้อมาขนาดหนึ่งราวๆประมาณ ห้าพัน ราวๆนี้ ซึ่งตอนนั้นทำ archtop แล้วก็เลยต้องใช้ แล้วก็ลามไปถึงใช้กับ bracing บางส่วนนะครับ แต่จำเป็นไหมผมว่าไม่จำเป็นนะครับ ตัวนี้มันแพงด้วย แล้วก็ประมาณ ห้าพัน เนี่ยราวๆเนี้ยครับ ซื้อมา ต่อไปเป็นดอกสว่าน พยายามใช้ดอกที่ดีที่สุดนะครับ เป็นดอกไม้สังเกตที่ปลายมัน ปลายมันจะเป็นปลายจิกนะครับ มันจะไม่เหมือนดอกที่เจาะเหล็กนะครับ หรือเจาะปูน ปลายมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มีตัวนำด้านหน้า ซึ่งพยายามซื้อที่ดีที่สุดซื้อในไทยก็ได้ แต่ผมดันอยากซื้อของนอก ราคาจะประมาณนี้ครับ พันห้าร้อย ต่อไปเป็น binding set ซึ่ง binding set เนี่ยผมซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นแบบทุกขนาดเลยของมันจะมีไอ้ตัวเนี่ยครับ ตัวลูกปืนทุกขนาดเลยเพื่อให้ support binding ทุกขนาดนะครับ support purfling ด้วยนะครับ ซึ่งผมซื้อมาทั้งเซตเนี่ยประมาณ หกพัน ไม่นับดอกแยกที่ซื้อประมาณสัก สี่ ดอกนะครับ สี่ ดอกเนี่ยผมจำราคาไม่ได้ เขียนมาคร่าวๆเนี่ยครับ หกพัน รวมกันไปรวมกันมาเนี่ยน่าจะใกล้หมื่นอยู่ แต่ว่าเอาเขียนแค่ หกพัน พอนะครับ ต่อไปเป็น neck joint นะครับ router bit ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ สี่ ตัว รวมกับตัว strength มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับ ใช้คล้ายๆกันแต่ว่าดอกมันจะตรงนะครับ ตัวนี้เอาไปใช้กับส่วนอื่น ซึ่งราคารวมๆ ไอ้ตัวนั้น สี่ ตัวไอ้ตัวนั้น ห้า ตัวนะครับ ตัวนี้ สี่ ตัว ใช้ดีมากใช้ของจวดแม็กเนาะราคามันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เก้าพัน ไม่รวมภาษีนะครับ ไม่รวมค่าจะส่งนะครับ ประมาณนั้น ต่อไปเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ ซึ่งเลื่อยจิ๊กซอว์นี่ใช้แบบไหนก็ได้เนาะ ผมเอาแค่มาตัดไม้ตอนที่เราไปซื้อไม้มาจากซอยบางโพเนี่ย ไม้มันจะเป็น lumber มาท่อนใหญ่ๆเนาะ ผมแค่แค่จะตัด โดยที่ด้วยความที่ผมไม่ได้ใช้เลื่อยมือ ผมก็ใช้เลื่อยจิ๊กซอว์เอานะครับ ง่ายกว่าเร็วกว่า แล้วก็มันเข้ากับเลื่อยสายพานไม่ได้ ดังนั้นต้องใช้ตัวนี้ครับ ช่วยตัด เอาไปตัดแบบด้วยไอ้แบบ เอ็ม ดี เอฟ แบบอะไรต่างๆ มันช่วยได้ง่ายดีนะครับ อย่างต่อไปตัด fret ตัวนี้ผมซื้อจากสยามลูเซียนะครับ ตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ ไม่แพงมาก ประเด็นของมันคือมันจะเป็นแฟลตด้านนี้ แต่จริงๆแล้วทุกทุกตัวมันจะไม่เป็นแฟลตในแง่ที่ผมจะบอกว่าการเป็นแฟลตคือคีมมันต้องตัดแบบนี้ครับ ตัดมาตรงๆแบบนี้ มันถึงจะไม่กินเนื้อไม้ของของ fingerboard แต่ไม่มีคีมตัวไหนสามารถทำได้หรอกในในตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะโค้งอย่างนี้ เวลามันตัดปากตัวปลายมันเนี่ย มันมันแฟลตก็จริงนะครับ แต่เวลาสุดท้ายที่มันงาบมาอย่างเงี้ยครับ งาบมาอย่างเงี้ยมันจะกินเนื้อไม้อยู่นิดนึงอยู่พอดีหรือถ้าเกิดคุณไม่ต้องการให้กินเนื้อไม้เนี่ย คุณก็ต้องตัดเผื่อๆแล้วค่อยเอาตะไบตะไบออกนะครับเป็นประมาณนั้นต่อไปเป็นที่ดัด fret ผมก็ซื้อจากสยามลูเซียเหมือนกันช่วงนั้นเขาเพิ่งทำขาย อันนี้ก็จะประมาณห้าร้อยห้าสิบนะครับคุ้มมากแล้วก็จริงๆใช้ดีนะครับเอ่อใช้มือดันเอาไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ประเด็นของมันคือเวลาเราดัด fret นะเราดัด fret เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนอีกทีดีกว่า เดี๋ยวทำคลิปสอนอีกทีดีกว่าดัด fret ง่ายมากแต่ว่ามันมี trick นะครับตัวนี้ครีมดึง fret ถามว่าใช้ดีไหมก็โอเคนะครับสามร้อยห้าสิบไม่แพงมากแล้วก็ไอ้ตัวดึง fret เนี่ยประเด็นของมันคือมันควรที่จะเป็นครีมเล็กๆแบบนี้แหละไม่ควรเป็นครีมหนาประเด็นของมันคือเดี๋ยวมันจะไปกินเนื้อไม้ นะครับด้วยความที่ fingerboard มันโค้งอย่างนี้ถ้าเกิดครีมมันไปมันมันหนามากเนี่ยมันจะกลายเป็นแฟลตนะครับ ซึ่ง fingerboard มันมันโค้งดังนั้นตัวเนี้ยโอเคต่อไปเป็นตะไบ fret ตะไบ fret เนี่ยผมมีอยู่ประมาณห้าแบบนะครับห้าแบบซึ่งจริงๆก็เนี่ยราคาประมาณนี้จบที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่รวมภาษีนำเข้านะครับไม่รวมนู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูมันจะมีหนึ่งตัวที่เป็นตัวนี้ใช้ดีครับแต่สุดท้ายก็ต้องใช้มืออยู่ดี นะครับต่อไปเป็น radius dish ซึ่งผมมีด้านหน้าสองชิ้นด้านหลังสองชิ้นนะครับราคาขายไทยจะประมาณ สองพันห้าร้อย สมัยผมนะซึ่งใช้สี่แผ่นก็ประมาณหมื่นหนึ่งราวๆนี้ครับใครทำขายก็ก็ลองดูเจ้าที่ทำขายนะครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่ต่อไปเป็น Gold Bar Clamp ตัวนี้ เอาไว้กด bracing ตอนติดกาวนะครับ ซึ่งผมใช้ประมาณสักห้าสิบอันจากการคำนวณแล้วไม้หน้าไม้หลังต้องติดกาวพร้อมกันเนี่ยใช้ประมาณห้าสิบอันมั้ง ใช่ประมาณหมื่นหนึ่งครับผมราคาซื้อมาประมาณหมื่นหนึ่งตัดสินใจยากมากตอนซื้อแต่ว่าซื้อมาแล้วก็โอเคครับโอเคตัวนี้เป็น buffing wheel ก็คือไอ้ตัวผ้าขัดตัวนี้ครับผมซื้อมาประมาณหก หกแผ่นประมาณนี้ครับ สี่พัน ราวๆนี้ Bending Iron ซื้อมา แปดพัน นะครับตัวนี้เป็นข้อดีของมันคือมันเป็นอลูมิเนียมนะครับมันไม่เป็นสนิมและติดไม้แต่คุณต้องเคลียร์ตลอดนั่นหมายความว่าคุณเอากระดาษทรายมาขัดให้มันเงาๆอย่างเงี้ยครับตลอดเพราะว่าเวลาเราดัดไม้เนี่ยน้ำมันในไม้เนี่ยมันจะลงไปที่ตัว bending iron นะครับอ่ะเครื่องดัดไม้ข้างอันนี้ผมเขียนผิดนะต้องเป็นเครื่องดัดไม้ข้างอันนี้ซื้อจาก eBay สองหมื่นห้าพัน ราคากลมๆนะครับไม่รวมค่าส่งอีกหลายพัน นะครับค่าภาษีอีกหลายพัน นะครับใช้ดีครับแต่มันก็ต้องใช้คู่กับ bending iron อยู่ดีเนาะ โอเคมาอย่างต่อไปอลูมิเนียม radius sanding ผมมีอยู่สองตัวนะครับเป็นสิบหกกับสิบสอง radius สิบหกนิ้วกับสิบสองนิ้วซึ่งใช้ดีมากนะครับเอ่อจริงๆแล้วผมแนะนำให้ช่างใช้เนาะซึ่งอันนี้น่าจะมีของจีนขายแล้วแหละซึ่งปัจจุบันน่าจะมีอย่างนั้นตอนผมซื้อมันแพงหน่อยนะครับสองตัวก็เป็นหมื่นประมาณนี้กลมๆนะครับอย่างต่อไปที่ลับสิ่วใช้แบบไหนก็ได้แต่ผมโดนมาประมาณสัก สองพันห้าร้อย นะครับยี่ห้ออะไรไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับค้อนพลาสติกร้อยเดียวนะครับเอาไปตอก fret ง่ายๆเลย แต่ผมมีหลายอันนะครับ ที่กด fret ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับงาน fret ที่ต้องการไม่ตอกเยอะนะครับ พยายามกดให้มันเวลาคุณตอก fret อะ fret มันจะ ขยักขยักขยักซึ่งไม่โอเค ผมสำหรับผมผมใช้ที่กด fret นะครับ ยกเว้น fret ด้านในต้องตอกอยู่ดี คือ fret สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ที่ต้องตอกนะครับ อย่างต่อไปเป็น clamp bit พยายามหาที่เบาที่สุดให้ได้นะครับ ซึ่งผมมาลงตัวกับตัวนี้ แต่ถามว่าใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้ได้หมดแหละครับ ซึ่งผมมีขนาด ห้า นิ้วกับ เก้า นิ้วนะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดซื้อมาอย่างละ สาม ตัวก็ตกประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับ saddle slot ตัวนี้ เจ็ดร้อย ประมาณนี้ครับ ใช้สามส่วนสามสิบสอง ที่ผมใช้นะ ไม่แพงมากแต่จำเป็นไหมจำเป็นมากนะครับ ต่อไปเป็น bridge pin hole slot saw ก็คือเป็นตัวจัดการ bridge pin นั่นแหละให้มันมีความโค้ง ซึ่งตอนแรกนะผม ดี ไอ วาย จากตะไบ ซึ่งสมัยแรกๆเนาะผมว่ามันยังไม่สุดก็เลยใช้ตัวนี้แหละ สอง ตัวนี้ครับ ตกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ดีมากใช้งานดีมากครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่สำคัญครับ เป็นตัวที่ใช้ทำคว้านรูหมุดพินนะครับ ให้มันเป็น สี่สิบห้า ดีกรี ซึ่งจำเป็นมากและดีมากนะครับ งานดี ตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น carbide upcut and downcut inlay router bit ซึ่งประเด็นของมันคือตัวเนี้ยมันเป็น เอาไว้ใช้กับ trimmer แล้วก็ดอกค่อนข้างคม เอาไว้สำหรับงาน roasted นะครับ งาน binding ที่ต้องการความเนี้ยบของงาน ซึ่งถ้าเกิดคุณหาคมๆได้ก็ใช้แบบคมๆ แต่ผมแนะนำว่ายังไงคุณควรต้องมีนะครับ คือถ้าเกิดคุณทำแบบไม่ใช่เส้นแบบมาตินอ่ะมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดคุณทำเส้นแบบมาตินแล้วต้องเป็นไม้แท้เมื่อไหร่นะ ผมแนะนำไอ้พวกอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันสำคัญมากเพื่องานเนี้ยบเนาะโอเค ราคา เจ็ดพัน นะครับ พูดราคาแล้วก็ถอนหายใจ ตัวนี้ End-Pin Jack Reamer สำคัญมากเหมือนกันสำหรับงานที่ต้องการต่อแจ็คนะครับ ที่ตูดกีตาร์ต่อภาคไฟฟ้า มันจะทำให้งานของคุณเรียบเนียนมากๆนะครับ ใช้ดอกสว่านปกติได้ไหมแล้วคว้านเอา ก็ก็ได้ครับหาวิธีคว้านแบบไหนก็ได้ครับ ได้หมดเลย แต่ผมแนะนำตัวนี้มันใช้ดีจริงๆนะครับ สามพัน นะครับ ตัวต่อไปผมใช้ fret นะครับของ Stuart Mac นะครับ ก็ซื้อมาเป็นเซตเลยครับ เป็น fret medium แล้วก็ถามว่าทำไมถึงใช้ Stuart Mac เขาบอกว่ามันนิ่มกัน ซึ่งผมดันมองว่าโทนมันดี มันมีความอุ่นนะครับ จะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ Jescar ก็ได้ จะใช้ Evo Gold ของ Jescar ก็ได้นะครับ ให้มันแข็งขึ้น แต่ไม่แนะนำให้ใช้อ๋อ fret สแตนเลสเนาะ เสียงมันไม่โอเค ซึ่งผมดันลงตัวกับตัวนี้ ผมรู้สึกว่ามันโทนมันดีนะครับ Jescar เคยใช้ไหมเคยใช้แล้ว Evo Gold เคยใช้ไหมเคยใช้แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมนะ โอเคครับ ต่อไป ตัวนี้เป็น cleaning saw เป็นขนาดเท่ากับ ใบเลื่อยร่อง fret นะครับ เอาไว้เคลียร์กาวสำหรับงานงาน refret นะครับ แล้วก็เคลียร์พวกเวลาเราปรับไอ้ตัว fingerboard นะครับให้มันโค้งเนี่ย ตัวนี้เอาไว้เคลียร์นะครับผงไม้ที่มันคาลงในร่อง fret ต่อไปเป็นบรรทัดขนานจำเป็นมากๆครับ คุณหาแบบไหนก็ได้ แต่ว่าผมซื้อมาประมาณ สองพันห้าร้อย เป็นยี่ห้อ Insight นะครับ คุณจะใช้ของ Stuart Mac ก็ได้หรือว่าไปหาที่อื่นก็ได้นะครับ แต่มันจำเป็นมากๆสำหรับงานที่เป็นงานละเอียดนะครับ ต่อไปเป็น String Spacing ใช้ของ Stuart Mac สำคัญตัวนี้คือสำคัญมากๆในการสร้าง fill ทำร่องของสายนะครับจำเป็นมากๆ คุณต้องหามาให้ได้ประมาณพันหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็น Precision Knot Strength ตัวนี้เอาไว้สำหรับตอน Set up เนาะสำคัญไหมก็สำคัญของจีนมีไหมมีแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องคุณภาพนะครับ ลองดูแล้วกันถามว่าจำเป็นมากไหมถ้าเกิดคุณเป็นมือโปรผมมองภาพว่าไม่จำเป็น บางทีผมอาจจะไม่ได้ใช้เลยนะครับในงาน Set up อยู่ที่ความโปรของคุณแล้วกันนะครับ ผมพูดตามนั้น ต่อไปเป็นตะไบร่อง nut สำคัญมากๆ ผมใช้ยี่ห้อนี้ครับ ซื้อจากสยามลูเซียนะครับ ดีมากๆใช้เถอะตัวนี้ สามพันสี่ร้อย ราวๆนี้ครับ ตัวนี้ครับ Puckhead reamer เวลาสมมุติว่าเราเจาะรูลูกบิด ลูกบิดเนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ สอง แบบก็คือขนาดที่แกนที่มันเสียบจากด้านใต้ขึ้นไปกับขนาดของไอ้ตัวแหวนของมันครับ ซึ่งเวลาที่เราเจาะเนี่ยถ้าเกิดเราเจาะ สอง เบอร์ได้ก็จะโอเค ขนาดล่างกับขนาดบนมันจะไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจาะไม่ได้คุณเจาะขนาดรูล่างอย่างเดียวพอ แล้วก็ใช้ Puckhead reamer เนี่ยขยายรูข้างบนนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน ซึ่งผมว่าโอเคนะครับ ผมซื้อมาประมาณ เจ็ดพัน สองตัวใช่ประมาณนั้น ทั้งหมด นะครับประมาณ สี่แสน อันนี้คือจริงๆแล้วยังไม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี้ยที่เปิดให้ดูเนี่ยเป็นคร่าวๆประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น สามแสนแปดหมื่น แต่ผมตีพวกค่าส่งค่าอะไรลงไปด้วยเนาะ ค่าส่งค่าภาษีนะครับ ค่าภาษีนำเข้าค่า ภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรจิปาถะแล้วแต่ นะครับ ประมาณ สี่แสน ตัวเลขทั้งหมดนี้ยังไม่รวมกับค่า shop ต้องบอกกันว่าผมทำ shop ใหม่อยู่ประมาณสัก สี่แสน เหมือนกันสร้างใหม่เลยนะครับ ประมาณนั้น shop ประมาณ สี่แสน ค่ากินค่าใช้ที่คุณต้องถ้าคุณยึดเป็นอาชีพเดียวเนาะ มันก็จะมีช่วงที่เป็นช่วงสำหรับตอนที่คุณทำงานและงานตัวแรกยังไม่ปล่อยและยังไม่มีรายได้เข้ากี่เดือนไม่แน่ใจจนกว่าคุณจะดังนะครับ หรือมีลูกค้าเป็นประมาณนั้นเป็นที่รู้จักแล้วกัน นะครับ มันก็ต้องมีค่ากินค่าใช้ในตอนนั้นนะครับ กี่เดือนว่าไปคุณต้องเวทให้ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณทำอาชีพเดียว อย่างต่อไปคือค่าไม้ที่คุณต้องซื้อนะครับ ค่าไม้ที่คุณต้องซื้อหนึ่งคือคุณต้องซื้อไม้เก็บสต็อกนะครับสองคือคุณต้องซื้อไม้ มาให้ลูกค้านะครับ มันอาจจะอยู่ในกรณีของมัดจำก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่ายังไงคุณก็ต้องซื้อสต็อกนะครับ <coughs> ผมซื้อสต็อกประมาณ สิบ แผ่นนะครับ เครื่องมือที่ใช้แล้วพังมีเยอะมากครับ อะไรเล็กๆน้อยๆ ค่าสีค่านู่นค่านี่เนี่ย มันอีกหลายหมื่นนะครับ คุณต้องเวทดีๆ ใครตัดสินใจยังไงแล้วแต่นะครับหนึ่งคือไม่ได้ซื้อด้วยรอบเดียวนะครับ ผมอาจจะซีเรียสเคสตอนที่ซื้อนิดนึง มันก็เลยใช้ของแพงพยายามทำงานออกมาให้ดีนะครับ ประมาณนั้น ถ้าเกิดจบกันจริงๆนี่จบสำหรับผมจบเป็นล้านนะครับทำงานจริงๆก็เป็นล้านครับ ซึ่งแล้วแต่คนนะครับว่าใช้เท่าไหร่ใช้ยังไงนะครับ ตัดสินใจเอาเอง สำหรับวันนี้น่าจะยาวมากพอละ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอให้คุณตัดสินใจเนาะ แล้วก็เครื่องมืออะไรใช้ไม่ใช้ลองตัดสินใจดูเองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ